สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปออีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยปอจะมากินสตรอเบอรี่นะคะกับวิปครีมทุกคนนี่เอา ปอชอบกินมากเลยอะเออก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนปอก็จะมาทำคลิป ASMR เหมือนเดิมนะคะทุกคน มากินกันเลยนะคะทุกคน อร่อยมาก อร่อยอ่ะ คือแบบชอบเลยอ่ะ วิปครีมเยิ้มๆนะคะ เห็นไหม อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืม อร่อยมาก อืม โห อร่อยอ่ะ อยากกินไหมล่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ อืม วิปครีมแบบว่าไม่เลี่ยนเลยนะ กูชอบมาก อืม ปอแนะนำนะคะว่าลองไปทำกินกันนะคะ อืม จะหมดแล้ว จิ้ม ร้อน ขอโทษหมวกนะ อร่อยอะ คือแบบคือดีมากอะ ฟินอะ นี่คือแบบว่า ปอกินไปเยอะแล้วนะเนี่ย อืม ปอเป็นคนที่ชอบกินวิปครีมมากๆเลยนะคะ อืม จิ้มวิปครีม แล้วก็เอาเข้าปาก อืม อร่อยจังเลยทุกคน ปอชอบมากเลยอะ แบบว่าคือชอบกิน กินมานานแล้วด้วยนะคะแบบนี้ ตอบโจทย์มาก ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ อืม อร่อยมากอะตอนนี้เนี่ยปอก็เริ่มจะอิ่มแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าปอก็กินข้าวมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อิ่มแล้วอ่ะทุกคน แต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ อ๋อ ขออีกแค่คำเดียว อร่อยอะชอบกินมาก อ่ะทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปที่สามของช่องปอนะคะปอก็คิดว่าอาจจะมาทำเรื่อยๆนะคะและปอก็จะลากอีคิวนะคะมากินด้วยนะคะรอบหน้านะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครเนี่ยที่อยากให้ปอกินอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเออก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ปอขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย